ราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เข้าสู่กราบช่องมิสกี้เมาส์กับคู่หูสุดเกรียนวันนี้เราก็จะมาเล่น Free Fire กันนะ เองนะทุก คน จากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมสอนแจกสคริปต์ยิงยิงหัวคมๆแต่ไม่ใช่โปรนะทุกคน ถ้าเป็นโปรผมก็คงจะไม่เอามาแจกนะทุกคน แต่มันก็แค่เรียกว่าสคริปต์นะทุกคน ถ้าเป็นโปรนะทุกคนผมอะไม่แจกแน่นอน ใครที่ดูคลิปนั้นนะครับก็จะรู้ดีนะ งั้นเราเล่นแบบ ไหนดี ทุกคนไม่เปิดแล้ว ไม่เปิด เลยทุกคน นี่นะทุกคนผมสุ่มได้ปืนนี้มานะ อันนี้ยังไม่ได้ซื้อเนี่ย
It was a nightmare to be stuck on the island.
นี่นะทุกคน
But also a good thing too, I guess. You know,
แต่ว่ามันต้อง ใช้ปืน
with her.
ร้อยเจ็ดเข้าร้อยเจ็ดสิบนะครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ขออะไรไม่รู้ ถ้าผมว่าเป็นไปได้จะลงตรงนี้ทุกคน โดนฟาร์มตรงนั้นนะทุกคน แล้วฟาร์มแต่ของดีนะ เป็นมันก็ของดีแล้วทุกคน แต่ว่า ฟาร์มนี่ แหละของดี
I don't know where we are, but I'll get us out of here, Kelly! I promise!
โอ้ยทุกคน ยกฟู ผมมีปืนนะครับที่ทุกคนตั้งจิตใจแล้วคือลากหัวได้อย่างดีนะมันจะแบบ เป็นสไนนะทุกคนแต่ ไม่ใช่อันนี้นะทุกคนอันนี้ผมมี skin อยู่แล้ว skin เก่าแล้วแหละทุกคน ทุกคนอันนี้ก็ไม่ใช่สไนแบบนี้ งั้นยังไงทุกคนก็ต้องรู้อยู่แล้วนะแต่เราแค่นี้ก่อนนะ อันนี้เราก็มี skin นะทุกคนดูนี่จัง ใช่ไหมคนเอ้า ยิงมือเลยอ่ะ เขามายืน เขามายืนมืออะไรอ่ะ ใครเป็น เอฟ ซี นะทุกคนบอกมาได้เลย ใครกำลังดูคลิปนี้อยู่นะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
Double kill.
ซึ่งผมก็ต้องหาปืนให้ได้นะทุกคน โอ้ โอ้ทุกคน เดี๋ยวผมกำลังจะมาซื้อกระเป๋าสามเนี่ย อะไรเนี่ย มันเล่นผมแล้ว แล้วมันอยู่ไหนล่ะเฮ้ย ไอ้จังไม่จะมาแล้ว
Triple kill.
อืม มีตัวสามแล้วนะทุกคน เริ่มผมเจอตัวดีแล้ว
Quadra kill.
ไปไปไปสู้มันสู้มัน เฮ้ยทุกคนเราเจออาวุธลับแล้ว เจออาวุธลับแล้ว ส่วนปืนกลนี่เราจะใช้เป็นอะไรก็ได้นะผมเลือกลูกซองนะทุกคนลูกซองดีมาก แล้วก็ลูกซองไปเลยครับ ถ้าทุกคนสัตว์ตัวนี้ก็มีนะ เออทุกคน โอ้เอาเฮ้ย โอ้โอ้ลูกซอง ผมต้องลองเปลี่ยนเป็นปืนนี้ดิ คุณมันหายไปไหนอะ เอาเอ้ยทุกคน
Dominating.
เออแล้วนะทุกคนเมื่อกี้ผมทุกคน มันไม่สะดวกนะ อ๋อ เอาใหม่นะทุกคน ผมก็ใช้ชุดนี้แหละในการผ่านแต่ว่ามันโอ้ ลากหัวนะทุกคน
Unstoppable.
ใครไม่รู้นะเพราะว่าผมลากหัวดีมากเลย ทุกคนก็น่าจะเห็นสคริปต์ยิงหัวคมๆแล้วนะครับปืนพกมั่งบอกเลยใครใช้ปืนพกนะครับโอ้โหอย่างดี ทุกคนเปิดซาร่าเปิดซาร่าเปิดซาร่า เปิดซาร่าไล่มันเปิดซาร่า เปิดซาร่าไล่มันก่อนนะทุกคนเปิดซาร่าเปิดซาร่า ซาร่าเปิดซาร่า นี่ทุกคนเปิดซาร่าแล้วนะ นี่ทุกคนโดนหัวเม็ดหนึ่ง หัวเม็ดหนึ่งโดนหัวเม็ดหนึ่ง โดนหัวเม็ดหนึ่งถือว่า วิ่งไปไหนล่ะ ทุกคน บอทนี่มันวิ่งเอ้ยไม่ใช่บอทสิคนที่มันวิ่งเร็วมากเลย
Rampage.
เดี๋ยวได้อีกสองจุดสามคนเราก็เข้าไปเลยนะ โอเคทุกคนผมจะพาตัวนี้ไปด้วย ก็คือเจ้าตัวนี้เอง ช่วยช่วย อือทุกคนผมเปิดซาร่าแล้วนะ เปิดเปิดซาร่าเปิดซาร่า เดี๋ยวทุกคนเราเก็บได้หมดเลยนะเนี่ย นี่จะเป็นลูกซองหรืออะไรเนี่ย เดี๋ยวทุกคนเปิดซาร่านะ นี่นะกาลิโบเนี่ยโกงมากเลย โกงไปกันนะ มาเลยมาเลยทุกคนมา ให้ทุกคน อืม เนี่ยคนถ้ามันหนีนะคุณก็ทำแบบนี้ หรือไม่ก็ใช้สมมุติ นี่
Killing spree.
เนี่ ทุกคนแทบไม่ต้องลากขึ้นเลยนะ แค่กดเบาๆเอง
Killing spree! Killing spree!
เอาทุกคนมันวิ่งหนีหายไปไหน เฮ้ยทุกคนตอน
Killing spree!
เฮ้ยยี่สิบเอ็ด ทุกคน ผมเจอตัวแล้ว
Killing spree!
โน เอ๊ะ นี่เห็นไหมทุกคน มันยิงหัวผม แต่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน เราแค่ได้อันดับนี้ก็ดีแล้วนะ ทุกคนวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะ
Oh man,
สวัสดีครับบ๊ายบาย
I should have finished those deep fried chicken wings from last.
บาย